วัสดีครับ ก่อนจะกลับไปสู้งานต่อ ผมก็ มีเรื่องจะบรรยาย มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ คนที่ คนที่อยู่บ้านนะครับ คนที่อยู่บ้านแถวบ้านนอก แถวต่างจังหวัด ที่ไม่ได้ไปทำงานนะ บางคนเขาก็ ไปหา รับจ้างรายวันนะครับ รับจ้างทั่วไปนะครับ รับจ้างแบบ ใครมีรายจ้างนะครับ ใครมีคนจ้างก็ไปนะครับ ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคน เอ่อ เคยลำบากมาก่อนนะครับ บางคนลำบากก็ลำบากมากนะ แต่ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ สู้เพื่อ ให้ชีวิตเรา อนาคตเราดีขึ้น ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝาก เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ที่ พยายามสู้ชีวิต ถึงแม้ใครที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ใครที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณนะครับ เอ่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน สู้ไปด้วยกันครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่ผมจะกลับไปสู้งานต่อที่กรุงเทพ ช่วงบ่ายนี้นะครับ ผมก็ มีเรื่อง จะเล่าสู่กันฟัง นะ ที่ผมกลับมานี่ก็กลับมาเพื่อเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นวิถีธรรมชาตินะครับของชาวบ้าน ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น วิถีแบบคนแถวบ้านนอก ว่าเขาอยู่กันอย่างไรนะครับ อยู่กันแบบไหนนะการกินอยู่ของแต่ละคน การกินอยู่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ครับมีขึ้นมีลง บางคนก็ขึ้นแบบขึ้นแบบ แบบสูงเกินสูงแบบตลอดปีอย่างเงี้ยสูงแบบทั้งปีนะครับสูงแบบทั้งปี บางคนเวลาตกต่ำก็ต่ำแบบสุดๆนะครับ ที่ผมกลับมานี่ก็ กลับมาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับเลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านหมดวาระ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คลองน้ำที่ชาวบ้านแถวนี้เขาออกไปทำมาหากินนะครับ เดี๋ยวผมหาทางออกก่อน มันไม่มีทางไปนะครับ เดี๋ยวผมหาทางก่อน เดี๋ยวผมหาทางไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้กลับมาบ้านนานแล้ว เดี๋ยวผมหาทางก่อน หาทางไปยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ผมกำลังหาทางไปอยู่ เพราะว่ามันเป็นเขตพื้นที่ของเขาครับ เขาเอารั้วกั้น ค่าลำบากครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแหล่งทำมาหากินของคนหมู่บ้านนี้ ว่า คนหมู่บ้านนี้เขาทำมาหากินแบบไหนนะครับลำบาก แค่ไหนนะครับ แล้วแต่หมู่บ้านนะครับ แล้วแต่หมู่บ้านแล้วแต่จังหวัด บางจังหวัดก็หากินง่าย บางจังหวัดก็หากินลำบากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ คนไหนที่จากบ้านไป สู้งานในกรุงเทพหรือว่าสู้งานต่างจังหวัด ก็ขอให้สู้นะครับ สู้เพื่อเป็นกำลังใจของตัวเอง เพื่อคนทางบ้านเพื่อเป็นกำลังใจกับตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแหล่งทำมาหากิน รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาทางไปอยู่ ผมต้องอ้อมนะครับ เข้าป่า ผมจะพาไปดู แหล่งทำมาหากินของเขาว่าเขา ออกมาทำกินแบบไหนนะครับ ว่าเขาออกมาทำมาหากินแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดู ครับ ก่อนจะก่อนที่ผมจะกลับไปสู้งานต่อที่กรุงเทพ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับ ผมกำลังเดินทางไป ครับ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล ไม่ไกลครับ มันต้องผ่านเขตพื้นที่ของเขา ผ่านป่านะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะกำลังไป มันเป็นแหล่ง เป็นแหล่งทำมาหากินของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ หมู่บ้านนี้มีทั้งหมดประมาณไม่ถึง ร้อยหลังคาเรือน นะครับ ประมาณ แปดสิบหลังคาเรือนนะครับ ประชากรก็ อยู่ที่ราวๆสี่ร้อยรวมทั้งเด็กด้วยนะครับ ประมาณสี่ร้อย อ่าอันนี้ผมคาดเอาคือประมาณสี่ร้อยอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้กลับมาบ้านนาน ผมไปสู้งานที่กรุงเทพนะครับ นะครับ นี่เป็นทางทางไป ที่เขาออกไปทำมาหากินนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เปิดหน้าให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะดูให้ดู พื้นที่การทำมาหากินของหมู่บ้านคนแถวนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ ได้เปิดหน้าให้ดูนะครับ อาจจะฟังเสียงผมไปก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์เล่าเป็น ขั้นตอนให้ฟัง ว่าคนแถวนี้เขาทำมาหากินแบบไหนครับ นี่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีแหล่งน้ำ ไว้สำหรับการหาปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อประทังชีวิตไปแต่ละวัน ครับ ของคนบ้านนอกนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือ หลังจากเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ จะมีน้ำบางแหล่งก็ไม่มีน้ำ แหล่งไหนมีน้ำก็ก็เอาไว้ ทำมาหากินจับปูจับปลาจับหอยนะ นี่ครับจะเป็นแหล่งน้ำ นะครับ เนี่ยเป็นหน่อไม้นะครับก่อไผ่ สำหรับการที่ทำมาหากิน นะครับ นะครับไม่มีอะไรมากครับคือ หมู่บ้านแห่งนี้จะหากินลำบากหน่อย นี่เป็นแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำ เวลาฤดูหน่อไม้ก็เขาก็จะมาสับหน่อไม้นึงครับ สับหน่อไม้ไปแจงไปต้มทำอะไรก็แล้วแต่ เป็นอาหาร ประทังชีวิตไปวัน นี่เป็นแหล่งน้ำครับนี่กอไผ่ นี่ครับมีสองฝั่งนะครับ มีสองฝั่ง มันจะมีหน่อไม้โตกอไผ่นะครับมีกอไผ่รอบ รอบคลอง ครับหลังจากการที่เขาทำไร่ทำนาเสร็จเขาก็จะปลูกมันครับนี่ครับ เขาปลูกมัน ครับ ปลูกมัน ปลูกมันนี่ต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับถึงจะได้ผลผลิต ครับ ถึงจะได้ผลผลิต หลังจากที่เขาเก็บผลผลิตมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก็ ถึงฤดูหน้าฝนเขาก็ทำไร่ทำนาเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่เยอะครับเขาทำพอ เอาไปขายได้ครับพอขายพอพอมีรายได้ครับนี่ครับ มันเป็นทุ่งนาตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับบริเวณนี้เป็นทุ่งนา หลังจากเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะไม่มีน้ำขังนะครับแห้งบางแหล่งก็มีบางแหล่งก็ไม่มีนี่คือแห้งนะครับเขาจะปลูกมันนี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ พื้นที่ทุ่งนา อันนี้ก็เป็น เส้นทางขึ้นไปคลองน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู เวลาฝนตกน้ำมัน มันล้นขึ้นมาน้ำก็จะไหลหรือลงมาตามคลอง น้ำก็จะไหลลงมาตามคลองนะครับ นี่ครับนี่เป็นแหล่งน้ำ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แหล่งที่น้ำมันมันไหลเอ่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้เอ่อ เปิดเผยหน้าไม่เห็นหน้านะครับ ต้องขออภัยด้วย คงไม่ว่ากันนะครับ ผมจะพาไปดูแหล่งน้ำครับรอสักครู่เดี๋ยวผมนะแหล่งน้ำที่มันไหลลงมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่เป็น เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนนะครับ น้ำที่ไหลลงมาจากข้างบน มันก็จะไหลไปตามคลองคลองนี้ก็ไปสุดประมาณ สิบแปดกิโลคือประมาณสี่หมู่บ้านห้าหมู่บ้านนะครับแหล่งตรงนี้มันจะเป็นแหล่งผ่านไปประมาณสี่ห้าหมู่บ้านนะประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับเส้นทางนี้ก็ไปเป็นขึ้นไปบนข้างบน จะเป็นแหล่งน้ำเป็นอ่างน้ำ ครับผมจะพาไปดูนะครับ แถวนี้กอไผ่เยอะครับกอไผ่เยอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ในเวรนี้ มีงูด้วยนะครับเวลาหน้าฝนนะครับหน้าฝนนี่งูจะจะมานอนข้างทางแบบนี้ เวลาคนเดินผ่านก็จะตกใจ คนคนเห็นก็กลัวนะครับ ตรงนี้ครับ โอ้นี่ผมลุย นี่ครับก็เรียกป่าหญ้าลำบากหน่อย นี่ครับเขาปลูกมัน หลังจากทำไร่ทำนาเสร็จเขาจะปลูกมันนะ นี่ครับ ปลูกมัน ใช้เวลาเป็นปีนะครับถึงจะได้ผลผลิต นี่ครับ เส้นทางตรงไปนู้นนะครับเส้นทางไปตรงนู้นจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ครับอีกหมู่บ้านหนึ่งห่างกันประมาณสองกิโล นะครับ นี่ครับนี่เป็นแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านบน แหล่งเป็นแหล่งเป็นแหล่งน้ำเป็นอ่างน้ำ เป็นอ่างน้ำอ่างน้ำตรงนี้เวลาฝนตก น้ำก็จะเอ่อล้นออกมา มันก็จะไหลลงมาตามคลอง ไหลลงมาตามคลองนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางที่ผมจะไปนะครับไปขึ้นมาข้างบน นะครับ ก่อนที่ผมจะกลับไปกรุงเทพ ผมก็มาดู แหล่งน้ำ ของหมู่บ้านผมก่อน ว่าผมเองก็ไม่ได้มานานแล้ว มาทำงานอยู่กรุงเทพ ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันทุกคน ครับ สู้ๆนะครับ ถ้าเกิดคำไหนที่ผมบรรยายผิดพลาดไป หรือว่าไม่ถูกต้องไปใช้ภาษาไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับ เอ่อบอกได้ เผื่อที่ผมจะได้ปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจมากกว่านี้ เอ่อผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็ จะพาไปดูครับ ครับ นี่ครับเส้นทางขึ้นไป ครับ เส้นทางตรงนี้ครับมันจะเดินไป อ่ามันจะไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ข้ามไปโรงเรียนที่ผมเคยเรียนอยู่ ครับ มันจะไปถึงโรงเรียนโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ นี่ครับเป็นแหล่งน้ำ นี่ครับ เป็นแหล่งน้ำที่แห้งแล้งครับแห้งแล้ง นี่ครับหากินลำบากครับเนี่ยแห้งแล้ง เป็นแหล่งน้ำที่แห้งแล้ง แล้วก็ เส้นทางที่ตรงไปข้างหน้านี้ จะเป็นเส้นทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็เส้นเป็นเส้นทางที่ไปโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ นะครับ นี่เป็นแหล่งน้ำแห้งครับ นี่ครับ เป็นสะพานครับเป็นสะพานเป็นสะพานเหล็กแต่ก่อนเป็นสะพานไม้นะครับ แต่ก่อนตรงนี้สะพานไม้ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น สะพานเหล็ก นี่ครับเวลาน้ำมันล้นขึ้น น้ำมันก็จะไหลลงมา ไหลลงมาแล้วก็มันก็จะไหลไปตามหออย่างเงี้ยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เคยมีอุบัติเหตุนะครับคนขับรถมอเตอร์ไซค์ตกลงไปข้างล่าง ตกไปข้างล่างตรงนี้ครับ เสียชีวิตคาที่เลย เมาครับขับรถเมาแล้วก็ขับรถตกลงไป เสียชีวิต น่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน ตรงนี้นะครับ เวลาฝนตกแรงๆน้ำก็จะไหลไหลอย่างเงี้ยครับไหลขึ้นไปเรื่อย ไหลไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นศาลพระภูมิครับเส้นทางนี้เป็นศาลพระภูมิ นะครับเป็นศาลพระภูมินะครับเป็นศาลพระภูมิประจำหมู่บ้าน ครับ นี่ครับ มันออกได้สองทางครับนี่เป็น เป็น ท่อประปาไอเป็นถังน้ำประจำหมู่บ้านของผมนะครับ เป็นถังน้ำประจำหมู่บ้านของผม ที่ใช้ใช้ ที่เขาใช้น้ำจากคลองนี่ครับ ใช้ใช้น้ำจากคลองตรงนี้ เพื่อที่ไปใช้จ่ายในหมู่บ้าน นี่ครับ เป็นถังน้ำนี่ครับ ถังน้ำ นะ ครับ นี่เป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะครับที่จะไป นะครับ นี่ครับเป็นเส้นทางสองฝั่ง ครับ ไอ้ตรงนี้ เป็นบ่อเลี้ยงปลาเขานะครับ นี่คือ บ่อเลี้ยงปลาเขาเลี้ยงจะเลี้ยงปลา เอาไว้กินนะ เส้นทางนี้ก็กลับได้ครับ กลับเข้าหมู่บ้านได้นี่ครับ เส้นทางนี้กลับเข้าหมู่บ้านได้ นี่ครับ จะมีบ้าน บ้านบ้านคนด้วย บ้านคน นะครับ ที่เขามาทำบ้านอยู่ข้างนอกอากาศเย็นสบายครับหน้าร้อนก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับ เขาก็ ปลูกผักไว้กินครับเนี่ย ปลูกผัก ปลูกผักไว้กิน นี่ครับ เป็นหมู่บ้าน เป็นบ้านที่ข้างนอกที่เขามา สร้างบ้านข้างนอกไปอยู่ นะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางไปเข้าหมู่บ้านได้เหมือนกัน เส้นทางนี้ไปได้เหมือนกันครับ เนี่ย เขาก็จะปลูกกล้วยครับเอาปลูกกล้วยไว้กินนะครับ ปลูกกล้วยไว้กินนะครับต้นกล้วย อืมครับ นะครับ เอาไว้ห่อข้าวต้มเวลามีงานบุญงานอะไรแต่ประจำหมู่บ้านเนี่ย นะครับเขาเอา เขาก็จะตัดใบตองแล้วก็เอากล้วยไปทำไปห่อข้าวต้มนะครับ นี่ครับเส้นทางเข้าหมู่บ้านนี้เหมือนกัน นี่เส้นทางกลับหมู่บ้านเหมือนกันครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น เอ่อเป็นคอกวัวครับคอกวัวของคนของบ้านหลังนั้นนะครับ คอกวัว เขาจะย้ายไปนาเพราะว่า ตรงนี้ไม่มีหญ้าให้วัวกิน นี่ครับ คอกวัว ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มาทำงานในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับ ชีวิตคนเรา อาจจะมีขึ้นมีลงไม่แน่ไม่นอนนะครับ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำเหมือนกันนะครับ แหล่งน้ำกันดาว กอไผ่ครับ จะหากินง่ายช่วงหน้าฝนนะครับแถวเนี้ย หมู่บ้านผมคือหน้าฝนที่หากินง่ายจะมีเห็ด เห็ดออกแล้วก็หน่อไม้อย่างเงี้ยครับ หากินง่ายนะ ครับ แต่ก่อนแถวนี้เขาจะปลูกอ้อยนะครับปลูกปลูกอ้อยในนี้เขาไม่เขาไม่ปลูกกันแล้วเพราะว่าพื้นที่มันน้อย มันได้น้อยครับมันได้น้อย ได้แค่ตันสองตันนะครับ ครับ ครับ นี่ก็เส้นทางกลับหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ ยังไงผมก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณ สำหรับคนที่เข้ามาชมให้กำลังใจผมนะครับ ผมก็ให้กำลังใจทุกคนกลับไปเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ครับ ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ